สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็ หลังเลิกงานนะครับ ก็กลับมาบ้านนะครับ มาให้อาหารนกนะครับ ก็เลย แวะนะครับ เอานกมา ฝึกด้วยนะครับ ก็คือเจ้าขากุ้งนะครับ เจ้าขากุ้งตายนะครับ วันนี้เอามาเยือนถิ่นนะครับ เยือนถิ่นเขานะครับ ถิ่นเก่าที่เขาเคยอยู่นะครับ นก เจ้าขากุ้งนะครับ นี่ครับผม เคยได้อยู่เนี่ยนะครับ ตรงต้นสะเดาเนี่ยต้นนี้นะครับ มันจะมีต้นสะเดาเล็กอีกนะครับ แต่ก่อนต้นไม้จะเยอะกว่านี้นะครับ ตรงนี้หายไปหมดแล้วนะครับ ต้นไม้นะครับ ก็คือว่าไงว่าบ่อเจ้ามะม่วงนะครับ ผมบ่อเจ้ามะม่วงนะครับ แล้วก็มาเจ้าขากุ้งนะครับ ที่ เป็นนกบ่อนี้นะครับ วันนี้ก็เลยแวะมาสักนิดหน่อยนะครับ พอได้ ให้นกเราได้ ไล่อีกครับ ผมไล่บ่อยๆครับนี่เห็นไหมครับ ข้าวกำลังจะ ออกรวงแล้วครับ ผมนะสักหน่อยก็คงจะ ไอ้นั่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ผมพลางพระเนียดก่อนนะครับ ก็พอมีนกขันอยู่ครับ เดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลานะครับ เดี๋ยวนู่นเลยครับ5 โมงเย็นเลยครับ นี่คือรอลุ้น5 โมงเย็นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่าย 3:30นะครับ กว่าจะขึ้นก็4 โมงก็นกพักนะก็5 โมงคอนเดียวเลยนะครับ ผมเอ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพลาง พระเนียดก่อนนะครับสำหรับ เจ้าขากุ้งวันนี้ก็ออกเป็นครั้งที่4แล้วครับ ผมใส่เอาจริงแล้วครับ วันนี้นะครับ จะยังไงก็ เอาเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ <laughs> พามาเยี่ยมถิ่นเก่านะครับ บ้านเกิด <laughs> นะครับเอ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พามาเนี่ยก่อนนะครับ ครับใส่เสร็จก็เจ้าขากุ้งตายก็ ขันโยนนะครับ ขันโยนแล้วก็เรียกเลยนะครับ ผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนกป่า นะครับ นี่ใส่ไว้ ต้นเนี้ยครับพี่น้อง เนี่ยครับ ขันโยนอยู่ครับ อาจจะเบาๆเลยพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับ <laughs> อยู่ไกลมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เอายังไงเดี๋ยว รอลุ้นครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ใส่ก็4 โมงครับ4 โมงพอดีแล้วนะครับ4 โมงเย็น นะครับ นกป่าก็ยังไม่ขันแล้วนกป่าลงกินอยู่ครับ ครับพี่น้องเอ้ยไม่ได้ยินหรอกครับพี่น้องนก แต่ว่ารู้ว่าเข้ากันอยู่ครับตอนนี้ นะครับก็เข้ากันตั้งนานนั่นแหละครับเข้าเข้าออกออกอยู่ครับ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ครับเจ้าของนามา สูบน้ำนาครับพี่น้องดูครับเสียงเครื่อง นะครับดังจริงๆ <laughs> จะเข้าไปใกล้ก็กระไรอยู่ครับพี่น้อง เนี่ย สองกุกครับมาตรงนี้อีก ฉันโยนห่างๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นพุ่มใหญ่ที่ผมใส่นะครับผม มันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับนกใหม่นะมันก็ อาจจะยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูถ้าเป็นนกต่อก็ว่าไปอย่าง นะครับ ปัญหาตัวนี้คือไม่ได้ยินเสียงครับได้ยินแว่วๆครับเพราะว่าปกติก็ได้ยินแว่วๆอยู่แล้ว <laughs> ยิ่งเครื่องสูบน้ำมาจบเลยครับเอียงหูฟังครับตอนนี้ ผมพอได้ยินอยู่ครับแต่พี่น้องคงจะไม่ได้ยิน จบครับพี่น้องครับผม <laughs> เจ้าของนามาครับพี่น้องนี่ ครับอดเลยครับพี่น้องครับผมดูนะครับ ลงไปเลาะดูนาเฉยครับผมไม่ว่ากันครับพี่น้อง นะครับนกกำลังเข้ากันนะครับถือว่าโอเคอยู่ครับผมแต่ว่า เจ้าของนามานะครับเดี๋ยวรอนะครับ <laughs> เผื่อแกรีบกลับเร็วนะครับก็ยังมีเวลาอยู่ครับ 5:30 นะครับ ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> 5:30 พอดีครับผมนกเงียบหมดแล้วครับ นกป่าก็เงียบนกฝึกก็เงียบ นะครับเพราะว่าเจ้าของนาก็เพิ่งกลับครับนี่ นะครับโอ้โหครับ นกออกตั้งแต่เจ้าของนา มานี่แหละครับผม ขันโยนนะครับก็ตอนนี้ก็ เงียบหมดแล้วครับผม ยังไงก็ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงครับ ครับนก เจ้าขากุ้งก็ขันโยนครับพี่น้อง นะครับนกป่าอยู่นู่นครับผม ต้นสูงๆเลย เนี่ยครับ คือพูดง่ายว่า เอานกยังไม่เป็นครับพี่น้อง นะครับเอานกยังไม่เป็นนั่นแหละนะครับก็ ต้องยอมรับสภาพครับผมนกใหม่เพิ่งปล่อยใส่ครั้งแรกเลยนะครับนี่ ปล่อยใส่ครั้งแรก เนี่ยครับดูครับเขาอยู่ใกล้ๆนะครับก็ คันโยนครับก็เป็นธรรมดาครับนกใหม่ นะครับแต่ว่าตอนนกเข้าร่วมนั่นคือไม่มีหยุดเลยนะครับพี่น้อง นะครับใช้ได้เลยนะครับ สู้ตลอดนะครับ ผมฟังอยู่แต่ว่ามันมีเสียงเครื่องสูบน้ำครับผม เสียงรบกวนครับผมว่าจะถ่ายพี่น้องอยู่นะครับ ก็เลย ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนกลงนะครับ เอาละครับพี่น้องครับผมสรุปคลิปนะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ปล่อยให้เจ้าขากุ้งนั้นนะครับสู้เต็มที่เลยนะครับไม่มีเอาลงนะครับไม่มีไล่ออก นะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ถือว่าประทับใจนะครับก็คือสู้กันยาวๆนะครับสำหรับนกป่านะครับนกป่าก็เข้าร่วมต้นครับแต่ว่าอยู่ห่างๆนะครับก็เลยปล่อยเลยครับทีนี้นะครับก็ถือว่า เป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ของ เจ้าขากุ้งนะครับ ถึงว่าไม่เหยียบนะครับก็ให้นกนั้นรู้ว่า เป็นยังไงนะครับการที่ปล่อยให้นกนะครับคือแต่ก่อนถ้าเกิด2-3 ครั้งที่ผ่านมาคือผมจะใส่ก็คือไม่ให้นกเข้าเขานะครับทีนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นกป่านั้นได้เข้าร่วมต้น นะครับก็ถือว่าให้เขาได้ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ต้อง ดูไปยาวๆครับผมนะต่อไปก็จะ ทำเหมือน นกปกติทั่วไปเลยครับผมปล่อยเลยครับไม่มีการไล่ออกนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ถือว่าทดสอบแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็นกก็ออกแล้วก็โยนขันโยนหาครับก็ถือว่าโอเค นะครับใช้ได้นะครับบางตัวนี่คือเล่นกันหนักๆแล้วเนี่ยนะครับผมพอนกป่านะครับพอนกป่าบินออกปุ๊บนี่นะครับก็ นกก็เงียบนะครับอันนี้ไม่เงียบนะครับอันนี้คันโยนหาต่อก็ถือว่า มันก็จะค่อยเป็นไปเรื่อยนะครับนกจะค่อยเป็นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งได้นกแล้วยิ่งจะมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับผมนี่แหละครับฝึกนกก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับผมพอเขาเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็สบายครับทีนี้ นะครับเหมือนเจ้าสองผมนี่ก็ปล่อยสบายเลยครับทีนี้นะครับเรารู้สไตล์นกนะครับเรารู้การเล่นของนกเรารู้นกชอบหนาบางนะครับนี่เราก็ จะปล่อยเลยนะครับ ทีนี้แค่ ดูว่าป้องกันอันตรายให้เขาเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเขานอกนั้นเขาจะเล่นเองนะครับ เราจะรู้เองว่าเราจะทำยังไงกับนกต่อของเรานั่นเองนะครับ ผมเอาแล้วครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับ กับเจ้าขากุ้งนะครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ